กว่าจะมาเป็นมะขามแช่อิ่มมะขามแช่อิ่มนะจ๊ะไม่ใช่มะขามดองไม่เหมือนกันนะคะ จะต้องไปเก็บมะขามนะคะ จากที่ไร่ หรือว่าเขาเรียกกันว่าการขึ้นมะขามนะคะ แบบนี้เรียกว่ามะขามยักษ์ค่ะ1ปีออกผล1ครั้งนะคะ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นนะ ถึงจะขึ้นได้ วันถัดมานะ เมื่อเราได้มะขามแก่มาแล้วเราก็ไปล้างฝุ่นออกนะ จากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ค่อยๆนำมะขามเนี่ยไปลวกสัก 10-15 วินาทีนะ อย่าลวกนานนะเนื้อจะเละเราลวกก็เพื่อให้มะขามแกะเปลือกได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็นำมะขามที่เราปอกเปลือกแล้วเนี่ยไปแช่น้ำเกลืออีก1คืนนะจ๊ะ วันถัดมาก็เอามาล้างน้ำสะอาดทัก 2-3 น้ำ และเราก็เอาไปแช่น้ำปูนใสเพื่อที่ไม่ให้เนื้อมะขามเนี่ยมันยุ่ยและให้คงความกรอบอยู่นานนะคะ แช่น้ำปูนใสอีก1คืนจ้า เช้าวันถัดมาก็เอาออกมาล้างน้ำเปล่าอีก 2-3 น้ำนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปเก็บในภาชนะนะคะ และเราก็ทำวิธีการแช่อิ่มแล้วค่ะ คือแช่จากน้ำตาลทรายแดงนะจ๊ะ เราทำตามสูตรโบราณเลยนะคะ วิธีดั้งเดิม เราไม่ใช้ผงดองนะ ไม่ใช่หัวเชื้อดองแต่อย่างใดนะคะ เราใช้วิธีธรรมชาติ มันจะเป็นความหวานแบบธรรมดานะคะ เราไม่ได้หวานปลอม ไม่ได้หวานแสบลิ้นนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ลองทานนะคะ เราก็จะแช่แบบนี้นะคะ 2-3 วัน ถ้าอยากเปรี้ยวหน่อยก็แช่แค่ 2 วันนะคะ โอ้ยกว่าจะได้ขายคุณลูกค้าเอ้ยวิธีขั้นตอนมากมายค่ะ
Oh, wow.
อยากให้ลองมาทานกันนะคะ และอุดหนุนเราเยอะๆนะคะ เราทำแบบ 500 กรัม 1,000 กรัมนะคะ คุณลูกค้า 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ ร้านของเรานะคะ ขายไซส์เดียวนะคะ ไซส์ใหญ่ยักษ์เลยนะคะ 8 ข้อ 10 ข้อเลยนะคะ เทียบกับฝ่ามือเลยนะคะ คุณลูกค้า คลิปวิดีโอนี้ก็ทำให้เห็นเลยนะคะว่านี่คือวิธีการทำแช่อิ่มทั้งหมดนะคะ เป็นวิธีการถนอมอาหารสูตรโบราณของเรานะคะ ก่อนที่จะแพ็คส่งลูกค้า เราจะแพ็คถุงอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันการซึมของน้ำมะขามเวลาคายตัวออกมานะคะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ น้ำมะขามก็จะคายตัวออกมาอีก เราก็ถึงต้องทำการซ้อนถุงแบบนี้ก่อนส่งถึงมือให้ลูกค้านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะห่อบับเบิลอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เพื่อ การกระแทกระหว่างขนส่งนะคะ รับรองได้ว่าของถึงมือลูกค้าได้ทานของที่สวยอร่อยปลอดภัยนะคะ และอันนี้ก็คือเป็นออเดอร์สำหรับราคาส่งนะคะ 10 กิโลขึ้นไปนะคะ ก็จะแพ็คส่งแบบนี้ให้ลูกค้านำไปขายนะคะ หรือว่านำไปแพ็คใส่ packaging ของตัวเองนะคะ 1 ปีมีแค่ 1 ครั้งนะคะสำหรับมะขามแช่อิ่ม3รสของเพชรบูรณ์เรานะคะ จะขายช่วงประมาณสิ้นปีนะคะ ประมาณช่วงปีใหม่ก็จะหมดแล้วค่ะ เราก็จะเป็นมะขามหมูมาขายนะคะ วิธีการทานมะขามแช่อิ่มให้แซ่บนะคะ ก็จะต้องจิ้มพริกเกลือนะคะ แล้วแต่สูตรของใครของมันเลยนะคะพริกเกลือแต่ส่วนตัวของแม่ค้าเองนะคะ ก็จะชอบใส่ผงนัวเนาะใส่น้ำตาลแล้วก็ผงนัวโรยด้วยพริกป่นคั่วเองนะคะ ต้องเป็นพริกป่นคั่วเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เกลือแกงทั่วไปนะคะ เลยค่ะรสชาติมันก็จะออกเค็มนำเพราะว่าแม่ค้าชอบกินแบบเค็มนำนะคะ พอจิ้มกับมะขามมะขามก็จะมีรสเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ เวลากัดเข้าไปแล้วก็มี รสชาติหวานของน้ำตาลทรายแดงที่เราแช่อิ่มไว้นะคะ แล้วก็ความเค็มของเกลือจากน้ำเกลือที่เราแช่ไว้นิดหน่อยนะคะ พอมาจิ้มกับพริกเกลือนะก็จะเพิ่มความเผ็ดแล้วก็แซ่บนัวนะคะ แม่ค้ากินเองก็เป็นกิโลนะคะ กินไปเรื่อยๆก็เพลินค่ะ ดูหนังก็เพลินค่ะ เวลาทำงานกินไปเรื่อยเผลอแป๊บเดียว 1 กิโลก็หมดแล้วนะคะ นี่ของเรานะคะ เวลาเราหักเม็ดเราจะเห็นไหมคะว่าเม็ดของเราเนี่ย มันจะเป็นเม็ดสีเขียวๆอยู่เลยนะคะ นี่หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องไร่สีเสือนาซำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ